ไหน
ยังไม่ได้แปลงเลย
นะทำไมแปลงก็จะผุเหมือนกันนะโอเคครับผมขอบคุณครับที่รับชมนี่นะครับประมาณนี้ครับผม
ใช่
ไหน
ยังไม่ได้แปลงเลย
นะทำไมแปลงก็จะผุเหมือนกันนะโอเคครับผมขอบคุณครับที่รับชมนี่นะครับประมาณนี้ครับผม
ใช่
ปู่เรียกดังจน ปู่เรียกดังจนเด็กเอ้ยขาปู่ไปทำงานก่อนนะคะ
แล้วเออจะนอนหลับ
อืมนั่นแน่นอนหลับดู เป็นเหรอ อ่ะดูเพลง
แต่เออไม่มีผี
อืมมันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช
หญิงเจ้าเออ
อ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ
ใช่กันเป็นเป็นพระราชา
้ ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่ ขอบคุณครับผมประมาณนี้ครับยามเย็นขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
ค่ะ
เออ
แต่ฟันย่างดุ
ฟันย่าหลุดแล้ว
ใช่
โอ้แสดงว่าฟันฟันย่าเป็นฟันน้ำนมเด้อ ไม่ใช่ฟันแท้
ไม่ฟ้าสกปรก
ขอบคุณครับผมประมาณนี้ครับยามเย็นขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
ค่ะ
เออ หาว่าไงคะ
ดูชุดเจ้าเออสวยไหม้
โอ สวยเลยนางฟ้าของปู่
ไม่ใช่ดาวฟ้าอันนี้คือเจ้า
ปู่เรียกดังจน ปู่เรียกดังจนเด็กเอ้ยขาปู่ไปทำงานก่อนนะคะ
แล้วเออจะนอนหลับ
อืมนั่นแน่นอนหลับดู
ตื่น
<laughs> ลืมตื่นเลย
แต่เออไม่ได้ยิน
ทำไม
ไม่ได้ยิน
เราไม่ได้ยินเหรอ ครับ
ไม่ได้
ทำไมถึงไม่ได้ยินคะชมค่ะ
ที่รักเธอค่ะ
เจ้าเอ๋ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เธอใส่เครื่องใส่เครื่องนะคะ
ด้วยนะคะโอเคสวยมากสวยมากโอเคค่ะ
หา
น่ารักมากเลย
ดู
ดวงใจของปู่
ดูฟัน ฟันเจอเออไม่หลุน
อืม อ๋อยังไม่หลุดใช่ไหม
ยังไม่หลุดแต่ฟันย่างหลุด
ฟันย่าหลุดแล้ว
ใช่
โอ้แสดงว่าฟันฟันย่าเป็นฟันน้ำนมเด้อ ไม่ใช่ฟันแท้
ไม่ฟ้าสกปรกหญิงเจ้าเออ
อ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ
ใช่กันเป็นเป็นพระราชา
้ ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะที่รับชม
ขอบคุณค่ะ
ที่รับชม ที่รับชมด้วยที่รับ
เอ้ยดูกล้องหน่อย ไม่เอ้ยจะดูกล้องปู
ไปดูไหม โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคอยากดูกล้อง ขอบคุณ
ตื่น
ลืมตื่นเลย
แต่เอ้ยไม่ได้ยิน
ทำไม
ไม่ได้ยิน
เราไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้
ครับทำไมถึงไม่ได้ยินคะ อืม
ปูไปที่
ไปเดี๋ยวปู่ไปอาบน้ำขอบคุณครับผมประมาณนี้ครับยามเย็นขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
ค่ะ
เออ เหรอ อ่ะดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
มันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช ปู่เรียกดังจน ปู่เรียกดังจนเด็กเอ้ยขาปู่ไปทำงานก่อนนะคะ
แล้วเอิญจะนอนหลับ
อืมนั่นแน่นอนหลับดู
เอิญนอนหลับอยู่
อ๋อนั่นเด็กทำไมไม่ตื่นล่ะ
<laughs> ดูแต่เอิญดูกล้องหน่อย ไม่เอิญจะดูกล้องปู
ไปดูไหม
<laughs>
โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคอยากดูกล้อง ขอบคุณ
แล้วเอิญจะนอนหลับ
วันนี้จะไปไหนจะไปดูเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูอะไรอีกไปดูเพลงโคราช
ใช่ค่ะ
อ่ะดูเป็นเหรอ อ่ะดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
มันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช
เอิญนอนหลับอยู่
อ๋อนั่นเด็กทำไมไม่ตื่นล่ะ
<laughs> ดูแต่
เป็นเหรอ อ่ะดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
มันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช แล้วไงปู่ไปทำงานก่อนนะเจ้าเอ๋ยไม่ยอมตื่นเองนี่ โอเคไหมล่ะ
โอเค
เออปู่บอกยังปู่บอกหนูยังหนูหนูไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินตื่น
ลืมตื่นเลย
แต่เอิญไม่ได้ยิน
ทำไม
ไม่ได้ยิน
เราไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้
ครับทำไมถึงไม่ได้ยินคะ
แล้วเอิญจะนอนหลับ
วันนี้จะไปไหนจะไปดูเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูอะไรอีกไปดูเพลงโคราช
ใช่ค่ะ
อ่ะดู อืมอืมเดี๋ยวอุ่นใจ
ปู่
จ๋า
เอิญไม่เห็นปู่จองแล้วปู่จะไปทำนาก่อน
เอาปู่ไปทำงานปู่ก็บอกครับผมประมาณนี้ครับยามเย็นขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
ค่ะ
เออ
ตื่น
ลืมตื่นเลย
แต่เอิญไม่ได้ยิน
ทำไม
ไม่ได้ยิน
เราไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้
ครับทำไมถึงไม่ได้ยินคะ โอเคค่ะ
หา
น่ารักมากเลย
ปู
ดวงใจของปู่
ปูฟัน ฟันเจอเออไม่หล่น
อืม อ๋อยังไม่หลุดใช่ไหม
ยังไม่
ปู่เรียกดังจน ปู่เรียกดังจนเด็กเอ้ยขาปู่ไปทำงานก่อนนะคะ
แล้วเออจะนอนหลับ
อืมนั่นแน่นอนหลับดู แล้วไงปู่ไปทำงานก่อนนะเจ้าเอ๋ยไม่ยอมตื่นเองนี่ โอเคไหมล่ะ
โอเค
เออปู่บอกยังปู่บอกหนูยังหนูหนูไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินหลุดแต่ฟันย่างหลุด
ฟันย่าหลุดแล้ว
ใช่
โอ้แสดงว่าฟันฟันย่าเป็นฟันน้ำนมเด้อ ไม่ใช่ฟันแท้
ไม่ฟันสกปรก
แล้วไงปู่ไปทำงานก่อนนะเจ้าเอ๋ยไม่ยอมตื่นเองนี่ โอเคไหมล่ะ
โอเค
เออปู่บอกยังปู่บอกหนูยังหนูหนูไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยิน
ชมค่ะ
ที่รักเธอค่ะ
เจ้าเอ๋ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เธอสอง
ด้วยนะคะโอเคสวยมากสวยมาก อืม
ปูไปที่
ไปเดี๋ยวปู่ไปอาบน้ำอ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ
หญิงเจ้า ใช่เป็นเป็นอะไร
้ ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่ แล้วไงปู่ไปทำงานก่อนนะเจ้าเอ๋ยไม่ยอมตื่นเองนี่ โอเคไหมล่ะ
โอเค
เออปู่บอกยังปู่บอกหนูยังหนูหนูไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้จริงหญิงเจ้า
อ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ
ใช่เป็นเป็นอะไร
้ ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่
เอ้ยดูกล้องหน่อย ไม่เอ้ยจะดูกล้องปู
ไปดูไหม โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคอยากดูกล้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะที่รับชม
ขอบคุณค่ะ
ที่รับชม ที่รับชมด้วยที่รับ
หลุดแต่ฟันย่างหลุด
ฟันย่าหลุดแล้ว
ใช่
โอ้แสดงว่าฟันฟันย่าเป็นฟันน้ำนมเนี่ย ไม่ใช่ฟันแท้
ไม่ฟันสกปรก
อืมชื่นใจ
ปู่
จ๋า
เออไม่เห็นปู่จองแล้วปู่จะไปทำนาก่อน
เอาปู่ไปทำงานปู่ก็บอกอ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ้
เป็นเป็นอะไร
ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่ ชมค่ะ
ที่รักเธอค่ะ
เจ้าเอ๋ยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ด้วยนะคะโอเคสวยมากเลยไม่ไร
ไม่ ยังไม่ได้แปลงเลย
นะทำไมแปลงก็จะผุเหมือนกันนะ
ใช่
โอเคครับผมขอบคุณครับที่รับชมนี่นะครับประมาณนี้ครับผม
ปู่จ๊า
อืมอืมชื่นใจ
ปู่
จ๋า
เออไม่เห็นปู่จองแล้วปู่จะไปทำนาก่อน
เอาปู่ไปทำงานปู่ก็บอกอ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ้
เป็นเป็นอะไร
ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่ อืม
ปู่ไปที่
ไปเดี๋ยวปู่ไปอาบน้ำ
หลุดแต่ฟันย่างหลุด
ฟันย่าหลุดแล้ว
ใช่
โอ้แสดงว่าฟันฟันย่าเป็นฟันน้ำนมเนี่ย ไม่ใช่ฟันแท้
ไม่ฟันสกปรก แล้วเออจะนอนหลับ
วันนี้จะไปไหนจะไปดูเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูอะไรอีกไปดูเพลงโคราช
ใช่ค่ะ
อ่ะดู อืมอืมชื่นใจ
ปู่
จ๋า
เออไม่เห็นปู่จองแล้วปู่จะไปทำนาก่อน
เอาปู่ไปทำงานปู่ก็บอกเป็นเหรอ อ่ะดูเพลง
แต่เออไม่มีผี
มันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช อ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ้
เป็นเป็นอะไร
ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่
หญิงเจ้าเอ๋ย
อ๋อเป็นเจ้าหญิงโอ
ใช่จะเป็นเป็นพระราชา
้ ไม่ใช่นางฟ้าซ้ำเป็นเจ้าหญิงซ้ำโอ้ โอเค เอาหอมปู่ เป็นเหรอ ฮะดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
หืมมันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช อืมอืมเดี๋ยวอุ่นใจ
ปู่
จ๋า
เอิญไม่เห็นปู่จองแล้วปู่จะไปทำนาก่อน
เอาปู่ไปทำงานปู่ก็บอก
ปู่แต่ฟันย่างดุ
ฟันย่าหลุดแล้ว
ใช่
โอ้แสดงว่าฟันฟันย่าเป็นฟันน้ำนมเนี่ย ไม่ใช่ฟันแท้
ไม่ฟันสกปรก
แล้วไงปู่ไปทำงานก่อนนะเจ้าเอ๋ยไม่ยอมตื่นเองนี่ โอเคไหมล่ะ
โอเค
เออปู่บอกยังปู่บอกหนูยังหนูหนูไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้จริงเอ้ยดูกล้องหน่อย ไม่เอ้ยจะดูกล้องปู่
ไปดูไหม โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคอยากดูกล้อง ขอบคุณเหรอ ฮะดูเพลง
แต่เอิญไม่มีผี
หืมมันไม่มีผีหรอก มีเพลงโคราชเหรอ ไปฟังเพลงโคราช
แต่ฟันย่างดุ
ฟันย่าหลุดแล้ว
ใช่
โอ้แสดงว่า